งานแข่งแวนการ์ดชิงหาตัวแทนทีมท็อปสโตร์นะคะ ระหว่างอควาฟอร์สกับแกรนบู
ครับผม skill ครับ rest หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยนะ
ผ่านเลยครับผมตีได้ไหมผมอยากตีได้นะ
โอเค
turn แรกอะ
เข้า turn จั่วครับ ride ครับ จั่วหนึ่งครับ
ยืนนี่แหละ
วิชชิลครับ skill เปิดเจ็ดครับ
ครับผม
หาลูอาร์ตแห่ หยิบทาวะหรือเดนิสก็ได้ครับ
อาจจะเจอ แลมบอสนะครับ ที่หนักเลย
เปิดห้าอยู่ ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ โอเค
แล้วก็ skill เกรดหนึ่งเปิดเจ็ดแท็กหนึ่งหลอดคุย
ไม่เสี่ยงอะดีแล้วจำได้ไหมครั้งที่แล้วคุณโดนอะไรมา
เออใช่ ตีครับ
เข้าเลยครับ
ครับ
เช็คเลย
ไม่มี
พาราครับ เข้า turn จั่ว ride ครับพลัมบาด skill บัตหนึ่งเลือกหนึ่งใบจากกอง เลือกแวนจีครับ
เริ่มหลังว่ะ เหนื่อย
คอหนึ่งใบ คอเป็นเรือครับ
ครับ
skill สองตัวไอ้ skill ตัวหลัง สองสามสี่ห้า สาม trig โอเคไม่เป็นไร
โห
ไม่เป็นไร พอคิดเฉดครับ skill ทิ้งไปหนึ่งใบ
ครับ
ทิ้งเป็น คิดเฉดครับ สองใบ
โม่สอง
ขึ้นมือหนึ่งใบเอาในรถขึ้น
ไลท์สกิล
battle ครับเก้าพัน van
เก้าพัน
ครับผม
สองข้างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบสี่ครับเพราะว่า drop เกินสิบแล้ว
อันนี้
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ อันนี้สิบสี่ ยี่สิบสี่
ครับผม van เบาสุด
วัดมา วัด
ชี้ครับออ
เฮ้ยโห
van
ออแวน
เจียนตกดังว่า
ออแวนครับ
เข้าอยู่ครับยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ของผมสิบ
ขอ
ขอหมื่น
ห้า
แล้วขอห้าพัน
พันไม่พอหมื่น
อยากเปิดได้แบบเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เปิดเจอ
ให้หมื่นครับ
ตายจั่วครับ
ครับ
ผ่านเลย
เอาเธอครับ แซนจั่ว
แต่ไม่สนอง แต่ปัญหา
ไลท์ครับประสูตร
ไอ้ปัญหาเดียวกันที่โยก
ตีสกิล
ผมก็จะไม่ให้หรอกไอ้ปัญหาปัญหาข้อตัว
เข้าโซ จะเป็น
ปัญหาข้อตัว
อะไร
ถึงได้บอก
คอครับประสูตรแอสซอ
ครับผม
ไม่เดี๋ยวเจอตัวนี้ผมไม่ได้
เปิดสูตรครับโซ เลสสองครับจั่วหนึ่ง
ปัญหามันรับจอมันต้องตี
skill ครับ soul blast หนึ่งลุกบวกหมื่นครับ
ครับ
เขาอยากได้ทิ้งอยู่แล้วอย่าไปขอ
skill ครับ
ครับ
อ่าโอเค
เลสเก็บดบอ
เก็บเป็นนิกกี้ครับ
ครับผม soul charge หนึ่ง
soul charge
ชาร์จหิว
เจ็บเลย skill ครับ rest เปิด top คอ
เฮ้ย พอดีอยู่
ได้อยู่ เก้าพันครับ
เก้าพัน
ใช่
ฮิตเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว boost เออว่ะต้อง boost นี่ว่ะ
เก้าสิบห้าครับ
โอเค
ได้เดียวครับ
พาเอา van ครับ
ไม่เช็คครับไม่มี
จั่วหนึ่ง ตีครับ
เข้าเลยครับ
สิบแปด มาจบ turn ครับ เอาเป็น เอา soul ครับ ได้จั่ว
ได้ใบเดียว
ตัวนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่
อ๋อห้า unit พอดีโอเค
สี่ใบพอดีคำนวณไว้แล้ว
เฮ้ยก็ว่าทำไมเขาแห่
เออ
ผ่านเลยเนาะ
ผ่านเลยครับ
เรียนจั่วครับ ride ครับไดโรส
ครับ
protect one สองใบหลังครับ
ในเดียวเอ่อจั่วแล้ว
ห้าใบ
อืม
อืม โอเค ทำอะไรไม่ได้ โอเค battle เลยครับ
ได้ครับ
บรรยากาศตีสิบสองครับ skill blast หนึ่ง
สิบสองนะ
ข้อหนึ่งเลน
ครับ
skill ครับ soul blast หนึ่ง
เวฟดุ
จั่วหนึ่งบวกสี่พัน
เอ่อ van เข้าเลย
มันสิบสอง twin ครับ first check ไม่มี second draw ครับ draw พลังข้างนี้ครับจั่วหนึ่ง
เยี่ยม เช็คครับ พี่พา van ครับ ได้อยู่
โอเค ข้างนี้จะเป็นยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ van ครับ เอ้ยยี่สิบสี่ข้างนี้ครับ
ยี่สิบสี่ ครับ
ข้างนี้สี่หก van ครับ
เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบหกครับ
แรงจัดจัด แรงแบบนี้โอ้โหไม่ปราณีเลยแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคแต่การ
คีย์เดียวเนาะ
ทีเดียวครับทีเดียว
ส่วนตาย
สี่แล้วมันไม่พอแล้ว
ไม่ได้
โอเค พี จี เลย
ตายครับจวนหนึ่ง ผ่านเลย
สุดจริง
สกิลตัวนี้ล่าง
จั่วครับ ไลท์ครับ ผู้มีชัยเหนือซอยจุ ภาวะครับ
สอยจูเลยนะ
ตัวนี้
ช้าไป
เอ่อ
ตัวนี้
ตัวนี้ไม่ลงจาก
ตีเข้าไหม
ที่เหลือลงหมดเลย
โอเค skill ครับ rest เปิด top call
ขอแลมบอส
แป๊บหนึ่งนะ
กินเหรียญสี่ห้าสิบเอ็ด
ยี่ห้าสองทีครับ
จะเป็น สิบสามยี่สิบสาม สามหก ยี่สิบสามยี่สิบแปดครับสองยี่สิบสาม จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ใเก่งเกิน
ยี่สิบแปด ไว้มันขอไงบอกมันขอไง
skill Pursuit ครับ
ครับ
rest เอ่อ rest สองครับ
เล่นเล่นไว้เล่นไว้
จั่วหนึ่ง
ไอ้นี่ไม่ลงจาก skill แต่ว่ามีการ call สองให้
skill ครับ rest เก็บนอม
เอ่อยี่สิบสอง
เก็บ
ให้บาสามสี่
ไม่มีตัวให้เก็บด้วย soul charge หนึ่งโห
มาเดนิสชาร์จดีด้วย
ดีกว่า charge trigger
ใช่ดีกว่าชาร์จ trigger
อย่างน้อยก็คุ้มมาวะ
ตัวนี้ไปก่อน
สิบเก้า
สิบเก้า
ภาวะครับ rest ที่ถ่าย
สิบสองตี
นี่โตเบต้าเหรอ
ดูเขาเป็นตี
ยุบเลยเนี่ย
อะไร ไล่พอชิวาวไอ้เหี้ย
ช่องเต็มช่องเต็ม
Battle Phase ครับ
ครับผม
น้องแม่งโดนหนักจัดตายหนึ่งจุดสอง
แรงแต่ว่าผม
เบาสุดสามสี่แรงสุดห้า
ทิ้งครับ
ครับผม
โชคดีอยู่
เฮ้ย Stride Generation ของจริง
อืม
ได้เดียว
ทิ้งก็แบบ
ทิ้งเกียร์สาม
ใช่ มาเลยลูกพ่อสี่แยกมหาสวรรค์ครับแลมบลอส รถติดด้วยเป็นไง
เกิน
ลุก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 มาลุกมาลูกพ่อ โอเค
เอามือตอนนี้เป็น ตรงนี้หมด
เจ็ดใบ
เป็นสี่ wave ห้า wave โอเค
คิดตั้งนาน
ตีครับ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ดยี่สิบสองเอ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดแค่สิบเจ็ดเนาะผ่านหมื่น
ใช่ โอเค
นับทิ้งเลย ได้นะ เฮ้ยเบาเบาสุดแล้วสี่อ่ะ ได้เดียว สี่สองสามสาม
ยี่สิบครับ
ตลอดเลยเหรอ
ยี่สิบ
เก่งเลย
ยี่สิบเจ็ด
ตีครับสิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง
เข้าเข้าเลย
ตีครับยี่สิบห้าครับ เอ่อ
ให้ protect ครับ ทิ้งเป็นทิ้งเป็นโคลัมบัส
โอเค สามได้ครับ
อยู่อยู่ไม่ได้
เออโทษทีโทษทีลุกผิด
ฝั่งนี้เนาะ
ใช่
ผมก็วายอยู่ไหมลูกข้างเบา
เอาข้างนี่แหละ ไม่มี โอเค ตีครับยี่สิบสองสามสองสี่หมื่นสองครับ
เข้าเลย damage เดียว
หนึ่งโอเคผ่านเลยมาจบ turn ครับ
จุ
เซลถูก จวหนึ่งครับ นี่เข้า soul ครับ จั่วหนึ่ง
ผมจั่วไปละ run skill ต่อกัน
ผ่านเลยครับ
เมื่อกี่ใบครับ
แปดใบ
ไม่ ride ครับ call ครับอิเชต skill ทิ้งหนึ่ง สองใบ
อืม
ขึ้นไปหนึ่ง
ขอเจอศัตรูมาใช่พวกเขาไม่ดี
เดี๋ยวจีแล้ว
ลงครับนั่นแหละ
เดี๋ยวเจอได้
เดี๋ยวนี้เริ่มก่อนนะครับ ขอจะเริ่มก่อน
สองตาเรื่องสองตาแพ้สองตา
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
เหนื่อย <laughs> โคตรเหนื่อยเลย
ยังไม่จบเลย
ฮิวขึ้นมือ
โอ้โห เทคตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับโม่สองแล้วก็ขึ้นไปหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวชื่อตัวมัน skill ครับทิ้งหนึ่ง
อืม
เฮ้ยนั่นนั่นดอกอีก
ใช่เออใช่ผิด ทิ้งหนึ่ง
เบรกเบรกก่อน
ดีนะมีคนเบรกเกือบแล้ว
เอาที่เขาก่อน
มือแปดเนาะ
ครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คีเข้าคอไปแล้ว เปิดห้าเอาหนึ่งใบไม่เกินหนึ่งใบครับทุ่มสุดตัว
อีกรอบครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
ตีลงครับ
ตี
ไม่มี โอเคงั้น อย่าเพิ่ง ไม่ใช้ เฮ้ยหรือ
เอาพังเลยเวลาวะเนี่ย เวลาเขาสั่นเลย เดี๋ยวซิเวลาตลอด
หนึ่ง ทิ้ง พี จี ครับ ลูก เอาเป็นชีคอส่วนหนึ่ง
คนละจะตายด้วยเด็กลูกรัก
skill ครับอ่า soul blast ใช่ soul blast
มือหมดหมดแล้ว
battle ครับ
ได้ครับ
ข้างนี้จะเป็นสิบเก้าสิบเจ็ด เก้าเป็นยี่สิบยี่สิบกับสิบหกเป็นสามหก van
สามหกครับ สองข้างนี้เท่าไหร่ตอนนี้น่าจะแรงสุด
สองหมื่นสองไอ้นี่แรงสุดครับ
นับให้หน่อยได้ไหม
ชื่ออะไรครับ
ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสอง ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ห้าสิบ ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเพราะว่าไอ้นี่ตีเสร็จตาย
อ๋อตีเสร็จตาย
ใช่
ห้าม พี จี ไหม
ไม่ครับ
ไม่ห้ามนะ
ไอ้นี่มีคอแข็ง
ไม่เล่นแล้ว
ครับได้ทุกคนทุกคนหายไปเล่นแกนบูแล้ว
กูก็ไม่เล่นแล้ว
ให้สิบคิวเลยให้ลัมบอลเลย
แวนตีครับยี่สิบสอง skill blast หนึ่ง
ขอฮิวเลยอ่ะ ขอฮิวฮิวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
รอเขาชุบก่อนได้
skill ครับ เอานี้ดีกว่า ไม่ไม่หมดไม่นี้ไม่ได้
นับ trigger ให้ผมหน่อยได้ไหม
สักครู่นะครับ
อ่ะสองใบ มันมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า ในดอกเก้า
มีห้าใบหกมือ
ยังไม่มีเก้าใบครับทั้งหมด
เก้าใบ กับกองแค่นี้แม่งออกแน่เลย
ข้างหลังลงมาเช็คข้างหน้าครับ
กี่ไดครับ
สองได้ครับ
เหนื่อยเหรอโคตรเหนื่อย
เก้าบวกห้ายี่สิบสี่
เนี่ยมันกัดเราจะไม่เสียนะ สกิลกูวิ่ง
มีคีย์หรือเปล่าวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีแต่คนไร้โม้วะเนี่ย
จริงคนไม่โม้อยู่ตรงนี้
สิบสองเนาะ
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ครับผมแวนการ์ดเกียรติเท่ามันจะบวกพลังหนึ่งหมื่น
ได้เดียวมา
second ไม่มี ข้างนี้บิดครับ
มันก็ยากอยู่ดี โคตร
ห้า สิบ สิบห้า
อืม
ยี่สิบ
ไม่โกรธ
ยี่สิบห้า
แปด
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นห้าสิบหกห้าสิบหก ห้าสิบหกหกสิบแปดหกสิบแปดเจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสาม ได้เดียวเออคีย์เดียว
ทีเดียว
ฮิว ฮิวไม่ได้พาวแวน
อันนี้สามสี่แปดอันนี้แปดไปแล้ว
อ่ะแวนเลย
มือเท่าไหร่ครับ
เหลือ เจ็ดครับ
เจ็ดใบเฉย
พอครับไปเลย
ข้างนี้จะเพิ่มมาอีกสองพันเมื่อกี้จะสามเจ็ดห้า
เออสามสี่ไม่สองสี่สี่สองที่ ใช่ไม่ให้ห้าสี่
สิบสาม
ไม่ไม่สี่สี่แล้ว
สิบเก้า
สี่สี่ สี่ยี่สิบเจ็ดห้า
ยี่สิบเจ็ดครับผม
สี่สี่ มันจะแปด
พี จี
ตายครับผ่านเลย
โอเค เข้า turn ครับ จัวมา ride ครับ Accel สอง จัวหนึ่ง
กูไดเมนชื่อพี่ไดเมนได้ไรเด็กนี่ลูกเลย
Pursuit ครับ Soul Blast
อาจจะสวนได้ก็ได้อาจจะตีช้าเลย
rest สองครับ จั่วหนึ่ง
ตีไปโอกาสไม่อยู่แน่ ไม่
นี่ครับ rest เปิด top call
นี่ไหนเล่นไม่ได้ ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวนะ เมื่อกี่ใบนะ
มือเจ็ดครับ
มือเจ็ด
ไดไรเนี่ยไรนู่นแล้วเอามาเล่นไอ้แล้วก็
ทำถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่เอาเลย
โอเคนิกกี้ครับ rest เก็บ normal unit เข้าไปใต้กอง
ได้เลย หน้าเป็นทาวะไอ้หน้าเป็นแลมบอสตัวเดียว
ใช่
เขาต้องเก็บ
น่าจะเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนชื่อ skill เป็นเก็บแลมบอสเข้าใต้กอง
เก็บแลมบอส
โชชาร์จหนึ่ง
มันจบ
อีกใบหนึ่ง
ได้เวลาไปนั่งเล่นดูดูวิวเวลา
เดี๋ยวนะ ขอนับ trigger ก่อน ถ้าเก็บ normal เข้าเยอะไปมันข้อเสีย
เทคมาลงสองสี่หกบวกไปหมื่น
ออกมากี่ trig แล้วครับ
เป็นสิบสี่หมื่นสองเป็นยี่สิบหกครับ
ในสนามออกมากี่ trig แล้ว
เอ่อ ในสนามเหรออ่ะ เดี๋ยวนับให้ใหม่
หนึ่ง dam อีกหนึ่งสองสาม
เก้าใบ
สี่เก้าใบเนาะ
เก้าใบ มือเจ็ดใบ
ถ้าเป็น
จะปิดยังไงโอเค
โอ้คิวสองใบ
ผม trigger ผมมีติดกันแปดใบ
เขามี พี จี หนึ่งใบ ทาวาสเลสครับ retire บวกหมื่นครับ Pursuit ครับ อีกใบหนึ่ง
ยังรอดไหม รอดไหม
rest สองครับ
โอ้แหวงเอาเลือก
จั่วหนึ่ง เอ้ย rest เป็นใบนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ skill ตัวนี้
เราเล่นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอที่พี่โก
soul blast ครับ เอ้ย หยิบยากกัน
แค่จะ
ลุกครับบวกหมื่น
ก็เห็นเล่นอยู่ค่ะ การันตีขอพีจีทุกเลน
ต้องเข้า battle แล้วล่ะ
อืม
ถึงจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ไม่คีแม่งเยอะอีก
เขาปล่อยแดบไม่ได้
ห้าหมื่นไม่แรงเลย
ไม่ไรเป็นไอ้วะ แรงอยู่นะ แล้วก็
battle phase มา
ผมอะไรสักโม ผมอะไรสักโม
ลงมาลูกพ่อ
ไอ้เหี้ย คือผมคิดไว้แล้วจะไม่ให้เดี๋ยวสักกระเดียวไม่เชื่อแต่ว่าก็มีเกรดสามกูเริ่มตี
มันก็โม
โอเค
ไม่มีดุกแล้วไม่มีดินเดน
ลุกครับลุก ลุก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 พ่อ
ไม่ไอ้นี่กับ ไอมีปูคาบาเรียกับอาสกาโมให้อะไรใครผมได้สกาโมเหลือไม่ได้จั่ว
เออ
แล้วมันมีดินเดนเนี่ยผมสวัสดิ์จั่วสวัสดิ์จั่ว ดีดีนะไม่ใส่ไอตัวมังกรไอมังกรไอ้นั่น เหี้ยรู้ว่า
ยี่สิบครับ
ไล่มาจั่วจั่วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
ความ หมื่นหนึ่ง
ยี่สิบสาม
ตัวบ้าจั่วดุก
ขอหมื่น
พอตัวบ้าจั่วดุกพ่อมึง ทำแบบนี้อะไร
ยี่สิบเก้าครับ
ไอ้เหี้ย
โอเค
มันมันมันเนี่ยไอไอไอ ตอนแรกที่คิดอะคือจะเปลี่ยนเป็นภูเขาเรียนดีไหมว่า
ตีครับ
บอด
ตอนนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดเป็นสามสองครับ
แต่ว่า ดีแล้วแหละที่ว่าไม่เกิด
โอเค skill วิวครับ
ว่ามันมันได้จั่วก็สวัสดิ์ได้จั่ว
ตรงไหนดินเดนสองใบอะไร
อ๋อ ไม่ผมมันมีกำลังเก่งด้วยเพราะว่าถ้าพี่มีถ้าพี่มีดินเนี่ย
ยี่สิบสามครับ
ชิบหายแล้วก็คิดเลยว่าเพราะบอร์ดพี่ยังมีสองสี่เซลล์วะพี่มีตรงนี้แล้วก็มีแค่นี้ก็คือที่เกินสองใบเท่ากับทิกเกอร์
โอ้ สามสองครับ
คือมือเจ็ดใบที่ไม่พอคือทิกเกอร์
ยี่สิบห้าครับ
เข้าเลยครับ
นี่
ในในตอนที่ว่า
นะ
จบแล้ว
ที่ว่าบอก
ผมบอกแค่นี้ว่าจบแล้ว
อะไรนะ
สามได้ครับ
หกใบไม่ได้เลย
อ้าวแล้วพี่ไม่นี่เหรอ
คีแวนพลังข้าง
ไม่ต้องต่อฝาโลงครับผมตายอยู่แล้ว
โอเค
ในเด้งไม่เหลือฮิวแล้ว
ครับ
อ๋อกลัวมันตก